นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามาต้องหารายได้เพิ่มครับเพราะฉะนั้นค่าเหยียบแผ่นดินของชาวต่างชาติคิดกันสามร้อยบาทก็เตรียมเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็เป็นสักขีพยานในการเชื่อมระบบชำระเงินของธนาคารกรุงไทยเข้ากับระบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เรียกว่า Thailand Traveller Fee เรียกกันสั้นๆว่าค่าเหยียบแผ่นดินไทยนะครับล่าสุดได้ข้อสรุปละว่านักท่องเที่ยวต่างชาติถ้าเดินทางเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางบกทางรางทางเรือจะจัดเก็บในอัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทยกเว้นคนที่เข้ามาทำงานทำธุระไปเช้ากับเย็นและผู้ที่ถือหนังสือเดินทาง border pass ตามชายแดนที่เข้ามาทำธุระหรือทานอาหารส่วนผู้ที่เดินทางมาทางอากาศนั้นจะเก็บเพิ่มขึ้นอีกเป็นสามร้อยบาทนะครับทั้งนี้จะยกเลิกการเก็บค่าประกันรายหัวในแพ็กเกจการเดินทางเพื่อลดความซ้ำซ้อนโดยจะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในเดือนตุลาคมและจัดเก็บในช่วงต้นปี หกหก นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวย้ำว่าจำเป็นต้องเก็บค่าเหยียบแผ่นดินฮะเพราะว่าสถิติย้อนกลับไปปี หกสิบถึงหกสิบสอง มีนักท่องเที่ยวต่างชาติใช้บริการสาธารณสุขไทยจากเหตุเจ็บป่วยต่างๆสูงถึงปีละสามร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับซึ่งรัฐบาลก็ต้องหางบประมาณเพิ่มและให้มีงบประมาณในการดูแลแหล่งท่องเที่ยวระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่เกิดความเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาครับ